เก้า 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 หก เก้า สาม สอง ถ้าเป็นเลขแบบนี้ค้าขายดีหรือเปล่า สังเกตจุดเด่นคือเลขเก้าเยอะ หมายถึงโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งกับใคร ถ้าสิ่งที่เขาขายก็ต้องเป็นสิ่งที่เขารักที่เขาชอบ เพราะว่าคนมีเก้าเยอะก็จะไม่ได้ชอบสังคมมากนัก มันก็จะดูขัดนิดนึงกับลักษณะของพ่อค้าแม่ขาย ก็จะมีดีอยู่หน่อยนึง เก้าสามสอง ลงท้าย ตัวเลขสามสอง ก็อาจจะเกี่ยวกับสังคม แต่ทีนี้พลังของเลขโลกส่วนตัวสูงคือเลขเก้ามีเยอะกว่า ฉะนั้นอิทธิพลของความเงียบเฉยไม่ยุ่งกับใคร ก็อาจจะลดทอนความสามารถในการค้าขาย เว้นแต่มีการค้าขายที่ไม่เจอตัว เช่น ขายผ่านโซเชียล มันก็จะพออนุโลมเป็นไปได้ ทีนี้ข้อดีก็มีค่ามีเลขเก้าเยอะ ความคิดที่แปลกแหวกแนวก็จะมี ฉะนั้นในสินค้าหรือบริการที่เขาทำ เขาก็จะมีความสร้างสรรค์ผสมอยู่ แต่ถ้าเราถามว่าค้าขายดีไหม พลังตัวเลขที่ดูดเงินมีแค่นิดเดียวครับ คือตัว เก้าหก แล้วก็ตัว สามสอง ก็ถือว่าพลังในการดูดเงินหรือการขายเจรจาเนี่ยน้อยไปนิดนึง โอกาสขายได้เยอะ ขายได้แยะ ขายดิบขายดี สำหรับเลขชุดนี้น่าจะยังไม่ใช่คำตอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ เลขเก้าถ้าเป็นข้อดี คือเลขเก้าหมายถึงต่างประเทศ ถ้าเขาค้าต่างประเทศก็ดี โซเชียลก็ใช่ ส่วนอีกการหนึ่ง เลขเก้าหมายถึงเทวดา งานบุญ พลังบุญ ถ้าเป็นคนชอบทำบุญ ก็แน่นอนว่าเทวดาที่อยู่ในตัวเลขคือเลขเก้าเป็นแทนเทวดา ก็จะมาช่วยอำนวยอวยพรให้ค้าขายดี แต่ต้องเป็นคนที่มีชีวิตที่ชอบทำบุญปฏิบัติด้วยนะครับ จึงจะส่งผลในด้านดีเพิ่มเติม